จอยลีเดย์ สวนสนุก สวรรค์ของเด็กๆ นี่คือสวนสนุกที่รวมหลากหลายเครื่องเล่นให้เด็กๆ มาเล่นกันในห้างสรรพสินค้าในจังหวัดของเรา ที่นี่ลำปางไง ที่นี่เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่เด็กๆ มาห้างเมื่อไหร่ก็อยากขึ้นมาเล่นเครื่องเล่น และคีบตุ๊กตาที่มีให้เลือกหลากหลายมากมายหลายตู้ ไม่ใช่จะตึงใจแค่เด็กน้อย เด็กโขงก็อดใจไม่ไหวที่จะคีบตุ๊กตาเหมือนกัน นี่ก็น่าจะเป็นความสุขเล็กๆ น้อยๆ ของเด็กๆ ต่างจังหวัดอย่างน้องเวียงพิงค์ และเด็กโขงคนนี้ ที่นี่อาจจะเป็นศูนย์รวมแห่งการทำกิจกรรมร่วมกันระหว่างพ่อแม่ลูก ในช่วงเวลาหนึ่ง แค่นี้ก็เพียงพอมีความสุขเล็กๆ น้อยๆ ในจังหวัดของเรา ความสุขที่หาได้ที่นี่ลำปางไง